มึงคิดดูแล้วกันนะ ว่ากูอะรักมึงแค่ไหน มึงอ่านใจกูได้อะ มึงคงร้องไห้ไปแล้ว มึงทำกูผิดหวังมาแล้วกี่ครั้ง มึงทำกูเสียใจมาแล้วกี่ครั้ง มึงทำกูเสียน้ำตามาแล้วกี่หน แต่กูไม่ไปอะไหนอะ ไม่ใช่กูว่าไม่มีทางไป ไม่ใช่กูไม่มีตัวเลือก ตัวเลือกกูมี แต่ที่กูไม่ไปอะ เพราะกูรักมึงไง กูอยากอยู่กับมึง กูอยากดูแลมึง สักวันอะ กูหวังว่ามึงจะรักกูในแบบที่กูรักมึง มึงอะไม่รักกูไม่เป็นไร แต่อยากให้มึงอะสงสารกูบ้าง มึงลองคิดดูนะ กูอะไม่ใช่คนโง่หรอก ใครจะมองว่ากูโง่ไงก็ตาม แต่กูโง่อะเพราะว่ากูรัก กูรักของกู กูถึงทน กูถึงอด เพื่อไม่อยากไปไหน เพื่ออยากอยู่กับมึง มึงลองคิดดูนะ สักวันอะมึงจะเข้าใจนะ ว่าคนที่รักอะ กับคนที่รักมึงอะ กับคนที่มึงรักอะ มึงลองคิดดูนะ คนไหนอะที่รักมึงจริงอะ กูรักมึง ถ้ามึงไปรักเขา มึงไม่ชอบคนอื่น แล้วคนอื่นอะเขารักมึงเปล่า เขาอะก็แค่อยากเย็บมึง เขาอะคิดว่ามึงง่าย เขาอยากเย็บมึงแค่นั้นแหละ เขาไม่รักษาหรอก เชื่อกูสิ เขาเย็บมึงแล้วเขาก็ทิ้งเหมือนหมาแหละ กูเนี่ยไม่เป็นไร ยังไงอะกูยอมโง่ ยอมโง่เพื่ออยากดูแลมึง สักวันอะ กูภาวนา กูหวังอะ ว่าสักวันอะ มึงจะเห็นใจกู และรักกูอะ อย่างที่กูรักมึงนะ คิดดูดีๆ นะ